สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับเจี๊ยบนะครับวันนี้ด่วนอีกแล้ว นี่นะครับผมก็ให้ดูนะนี่ อยู่กับรถเช่นเคยนะฮะวันนี้อยู่ผมเจี๊ยบเองนะครับผม นี่ครับวันนี้อันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆครับกับ Toyota Revo ครับออโต้ คันนี้ได้เป็นปี 20 นะครับผมคันนี้ ตัวแคปเกียร์ออโต้ครับปี 2020 นะครับเครื่องยนต์ 2.4 นะ เดี๋ยวพาดูแบบด่วนๆ เนี่ยฮะ ไฟหน้าอะไรต่างๆนะอันนี้รถยังไม่ได้ล้างเลยนะ อาจจะมอมแมมนิดนึงนะฮะรถเพิ่งเข้ามาเลย นี่นะ พาดูกันแบบ เดือดๆนะฮะ ก่อนที่ ไปล้างเดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นแล้วกันล็อกประตูไว้ นะครับพาดูรอบคันกันก่อน เดี๋ยวจะสรุปเรื่องราคาเรื่องอะไรให้ฟังนะ นี่ครับ Toyota Revo นะ ตัว 2.4 ออโต้ครับรถเข้าใหม่ คันนี้เลขไมล์อยู่แสนต้นๆนะครับเลขไมล์แสนต้นๆ พอดีรถเพิ่งเข้ามาฮะแล้วก็ ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะให้ดูกันก่อน ตัวกระจกพับกระจกข้าง เนี่ยตัวปรับอันนี้ไม่มีพับไฟฟ้านะ นี่ครับ แต่พวงมาลัยได้แบบเป็น multifunction แล้วนะฮะพวงมาลัยได้เป็น multifunction นะครับผม สวิตช์ต่างๆอยู่นี่นะกดปิดดูเลขไมล์ นี่ครับ 160,000มีจอ พร้อมนะฮะนี่นะเกียร์ออโต้ แบบนี้เลยแอร์เป็นแบบปุ่มปรับ นะครับผม สภาพเนี่ยให้ดูแบบดิบๆเลยยังไม่ทำความสะอาดอะไรเลยนะฮะนี่ให้ดูกันก่อนเลย โฉบมาแป๊บเดียวพออันนี้เดี๋ยวจะ ให้ทั้งช่างทั้งทำความสะอาดกันไปนะครับก็มีเนี่ยร่องรอย ให้เห็นกันบ้างเนาะ นี่ตัวตามซอกอะไรต่างๆนี่นะประมาณนึง นะครับผมคันนี้ อ่ะ มากันแบบเร็วๆคันนี้ขอไม่นานเดี๋ยวไปเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องให้ดูกันบ้างนะ แป๊บหนึ่งฮะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาแล้วก็ โฉบมา ถ่ายคลิปกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ย นี่ครับ นะหน้าตาประมาณนี้เลย เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปลงไปล้างกันไปนะฮะอันนี้ก็ ให้ดูก่อนสภาพก่อนล้าง นี่นะ ตัวเครื่องนี่แห้งๆนะไม่มีคราบเยิ้ม ตัวปั๊ม ABS ยังเรียบร้อยดีอยู่นะฮะยาคูแลนอะไรก็ใส่มาไว้ นะตัวเลขเขต ตัวมกอยู่นะครับผม ส่วนขั้นตอนต่อไปก็จะต้องไปทำความสะอาดกัน นะ ตัวรถก็จะเป็นประมาณนี้เอามา คันนี้พูดคุยกันไม่เยอะ ไปเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังกันในรถดีกว่าแป๊บหนึ่ง ขอที่เงียบๆเสียงหน่อย นะฮะข้างนอกเสียงดังนิดนึง <coughs> อ่ะครับผม อ่ะมาคุยกันครับวันนี้ คันนี้ครับเป็น Toyota Revo ครับตัว 2.4 ครับปี 2020 นะตัวนี้ เป็นโฉมปี 2020 ครับ ราคาครับ 398,000 นะครับผมราคา 398,000 ครับ มีบริการอะไรบ้างของผมเนี่ย มี จัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมมี warranty เครื่องเกียร์ให้2ปี 20,000 โลนะฮะ รถมีปัญหาก็เข้าศูนย์ service กันไป นะจะเป็นประมาณนี้ นะไอ้พวกกลุ่มดอกเบี้ยอะไรต่างๆเนี่ยมีเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะโทรมาพูดคุยกันได้เลยนะครับสนใจจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ว่ากันไป นะครับผมจะเป็นประมาณนี้อยู่ต่างจังหวัด ถ้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศ นี่นะ ก็คร่าวๆครับประมาณนี้กับตัวรถที่แบบว่าเพิ่งมากันเลยเนาะก็ให้ดูสภาพมันก็ มอมแมมนิดนึงนะฮะมอมแมมนิดนึงว่าตามตรงนะ เนี่ยนะมันก็มีร่องรอยบ้าง เนี่ยพวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ยเขายังไม่ได้ทำนะพวกคราบอะไรเงี้ย เนี่ยนะคงคราบอะไรก็มีรถมันเพิ่งเข้ามา รถเพิ่งเข้ามาครับสภาพแบบนี้รับได้ไหมนะถ้ารับได้ครับทักมาได้เลยนะอันนี้เดี๋ยวเขาก็ต้องไปทำความสะอาดอะไรอีกเนาะ ของเหลวเดี๋ยวดูเปลี่ยนให้นะครับผม นี่ได้เป็นเกียร์ออโต้โหมด Eco Power นะฮะมีโหมด นี่นะกดขึ้นไหม นี่นะ Eco Mode Power Mode นะปิดไป เกียร์4 5 6เป็น6 speed นะ นี่นะที่ shift เกียร์เล่นได้ก็เป็นประมาณนี้ โหมด S นะโหมด S บางคนรีบๆนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะได้พวงมาลัย multifunction อะไรก็พอสมควรกับราคา นะ398ใครเห็นแล้วชอบเห็นแล้วถูกใจก็ทักมานะซื้อได้ทุกอาชีพแหละขอมีเครดิตหน่อยละกัน รายละเอียดต่างๆมาพูดคุยกันนะครับผมจะประมาณนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้นี่นะซื้อกับตัวจริงมีอุ้ย ลืมเลยใส่ <laughs> พอดีใส่ดีไว้ซื้อกับตัวจริงนะครับผมมีตัวตนชัดเจนนะครับไม่ใช่มิจฉาชีพนะโอนเงินอะไรก็ผ่านบริษัทไปไม่ต้องโอนผ่านบุคคล นะฮะก็ประมาณนี้ครับนี่อยู่กับรถจริงๆเช่นเคยนะฮะ ใครเห็นชอบทักมาโทรมาได้เลยติดต่อมาทุกช่องทางที่มีนะทักมาได้เลย ก็ยินดีบริการทุกคนเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้มาแบบรีบๆหน่อยเนาะรายละเอียดต่างๆก็ทักมาพูดคุยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับก่อนปีใหม่ยังพอทันอยู่นะด่วนๆนิดนึง